สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา ห้าจี ชี้ทางรวยแชมป์ศึกชิงเจ้าหมอดูประเทศไทยรองแชมป์ศึกชิงเจ้าหมอดูระดับเอเชียเป็นรองประธานกรรมการบริหารสถาบันโหราศาสตร์สภาโหราคณาจารย์อาจารย์ขอเชิญทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และทีมงานของอาจารย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มาทำนายทายทักโดยการใช้พลังจิตสื่อมายังไพ่คีตาทำนายในลักษณะ สิบสอง ราศีนะครับแต่ละราศีเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับมาฟังคำทำนาย กันนะครับอาจารย์จะสื่อพลังจิตสื่อมายังไพ่กีตานะครับ ชมกันให้จบคลิปนะครับชาวราศีเมถุนชาวราศีเมถุนในเรื่องของการงาน ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้การงานเป็นไงบ้างนะครับ ช่วงต้นปีของชาวราศีเมถุนนะครับยังคงต้องรอคอยกับบางอย่างอยู่ในเรื่องของการงานนะครับแต่ก็จะสมหวังจะซื้อหรือสร้างนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะทางด้านการงานสำเร็จอย่างแน่นอนงานของคุณจะเหนื่อยมากเป็นพิเศษและต้องเดินทางต้องพบปะกับผู้คนค่อนข้างพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมาดูเรื่องของการเงินของชาวราศีเมถุนกันว่าการเงินเป็นไงบ้างนะครับการเงินในช่วงนี้นะครับค่อนข้างจะใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยคือจ่ายรอบทิศทางเลยแต่ว่าก็จะมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามือขวาออกมือซ้ายนะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีการเงินในช่วงนี้มีได้มีเสียนั่นหมายถึงว่าเหมือนต้องวัดใจกันด้วยอย่างหนึ่งจะลงทุนหรือจะทำอะไรที่เกิดเงินทองนะครับเหมือนกับการวัดกันเลยทีเดียวการเงินของคุณจะได้จากคู่ครองได้จากคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่และด้วยความรู้ความสามารถของคุณทำให้คุณมีเงินมีทองทำให้เต็มความรู้ความสามารถเลยมีเงินไพ่จะเตือนหรือบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนนะครับช่วงนี้คุณต้องระวังเรื่องของอารมณ์อารมณ์อาจจะแปรปรวนบ่อยขึ้นขึ้นลงลงระวังให้ดีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างต้องระวังนิดนึงถ้าพลั้งก็คือเสียเลยช่วงนี้คุณเวลาอารมณ์ดีก็ดีมากแต่เวลาอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวมากพังได้ง่ายต้องระวังเรื่องอารมณ์ให้คุณตั้งสติให้ดีใจเย็นๆบางอย่างการตัดสินใจบางอย่างใช้เวลานิดหนึ่งแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานการจะทำอะไรแต่ละอย่างนะครับในช่วงนี้สิ่งที่ได้รับมอบหมายนะครับคุณทำให้เต็มที่เลยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนตอนนี้ผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ใหญ่คอยดูคุณอยู่ นะครับ ทำให้เต็มความสามารถและจะประสบความสำเร็จครับ สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ค่อนข้างที่จะ ดีในช่วงนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วงนี้ เกี่ยวการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะครับการเดินทางระมัดระวังอุบัติเหตุหน่อยนะครับมีโอกาสก็ทำบุญใหญ่เป็นช่วงๆเช่นทำบุญร่วมสร้างโบสถ์ร่วมสร้างวิหารร่วมสร้างพระประธานบริจาคโลงศพไถ่ชีวิตโคกระบือบริจาคเครื่องมือแพทย์นะครับ ทุกคำถามมีคำตอบกับผมอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา ห้าจี ชี้ทางรวย สำหรับท่านที่ชมคลิปของอาจารย์นะครับแล้วอยากจะทราบเพิ่มเติมในเรื่องของดวงชะตาของท่านก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับท่านอยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรก็เขียนจดกันไว้นะครับและติดต่ออาจารย์ได้และท่านที่ติดต่อดูดวงนะครับตรวจเช็คดวงชะตาสามารถติดต่อได้ทางช่องทางโทรศัพท์ได้นะครับทางวิดีโอคอลได้หรือว่าเจอตัวอาจารย์ได้ที่สำนักอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสี่สิบสองนะครับตามสถานที่นี้เลย ดูกันได้เลยนะครับ